การทำงานในสภาผู้แทนราษฎร ยิ่งนานวันยิ่งเห็นชัดเจน ความเห็นระหว่างฝ่ายรัฐบาล คณะรัฐมนตรีกับฝ่ายค้าน แตกแยกและแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ยากที่จะสมานเป็นทองเนื้อเดียวกันได้ นับวันยิ่งเห็นแตก เห็นรอยแยกความแตกต่าง เหมือนเดินคนเส้นทาง สร้างดาวกันคนละดวง ดูได้จากร่างพระราชบัญญัติ ร่างงบประมาณเพิ่มเติม ซึ่งเข้าสภาเพิ่งผ่านไปหยกๆท้าทายกันครับเรื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาท ทางฝ่ายค้านคล้ายๆเป็นคำท้ามาเลย รัฐบาลเทหมดหน้าตัก ถ้าเป็นยังไงก็ให้ประชาชนเป็นรอฟังคำพิพากษาของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งต่อไป หมายความว่าเอาการเลือกตั้งครั้งต่อไปตัดสินดิจิตอลวอลเล็ตว่าสมควรไม่สมควรถูกหรือไม่หรือว่าผิดแต่ผมเองก็คิดว่าครับ อยากจะพูดเลยว่า ประชาชนถ้าเห็นด้วยกับเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้มองมาที่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลครับในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ถ้าไม่เห็นด้วยกับคนคัดค้าน ก็เลไปสั่งสอนทางพรรคฝ่ายค้านได้เลยครับ นี่คือกติกาที่สวยงามของระบอบประชาธิปไตย พูดจาในสภามันก็ไม่สมเหตุสมผลหรือสมเหตุสมผลแล้วแต่ใครจะมอง แต่ว่าคนที่ตัดสินในระบอบประชาธิปไตยคือประชาชนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจำไว้ดีๆว่าใครค้านดิจิตอลวอลเล็ตก็เที่ยวหน้าไม่ต้องเลือก ถ้าใครสนับสนุนเงิน 10,000 บาทกระตุ้นเศรษฐกิจก็มาเลือกทางพรรครัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นต้นอย่างนี้ครับเป็นธรรมกันนะครับสร้างดาวกันคนละดวงช่วงชิงไปสู่สวรรค์ใครไม่ทันก็เป็นคนหลงทางครับ